บุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนกระเป๋าไอ้แบ็คนะไอ้นี่มันสูบบุหรี่เยอะ
ไม่เคยสูบพี่เดี๋ยวเด็กแม่งก็เชื่อ
นี่ไงกระเป๋ามึงอะ กระเป๋ามึงอะ
อ๋อกระเป๋าอ๋อแต่ผมไม่ได้สูบพี่บอกว่ากระเป๋าสูบไม่ใช่ผม
ก็บอกกระเป๋าสูบไงไม่เกี่ยวกับมึง
พี่บอกไอ้แบ็คพี่บอกอย่างนี้
โอ้ยเฮียมึงไปย้อนดูไปกระเป๋าไอ้แบ็ค
ย้อนเนี่ย
บอกไอ้กระเป๋า
ไม่ต้อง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 เงียบดิ
กูไม่ได้บอกว่ามึงสูบกูบอกกระเป๋าสูบกระเป๋าไอ้แบ็คสูบ
อะไรโอ้พี่แม่งเกินไปพี่ก็ดูถูกผมเกินไป
ไม่ได้สูบหรอกบุหรี่ไอ้เหี้ยสูบกระชามึงอะ ดูดไปหมดอะ
สูบอย่างอื่น
ดูดไปหมดดูดทุกอย่างอะ
เดี๋ยวแล้วมันเนี่ย เวลาแบบขาดๆหน่อยกระดาษมาม้วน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 
เวลากันคานแล้วกระดาษมาม้วนเอ สูบดิ
ชุบอะไรพี่มีหนึ่งเหรียญนั่นเดี๋ยวไปชุบไอ้วงนั้นให้มีไอ้วอลอยู่ลูกเดียวเนี่ยขอให้รอดแล้วกัน
รอดแหละ
รอเลยรอเลย
เหลือ59 วิ
เฮ้ยกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
โอ้ ยไม่สนใจมึงเลยวะเอ้ยมึงยิงมาเอ้ยมีคนไม่ใช่เหรอแบ็คทั้งนั้นอะ
มันอยู่ในบ้านเมื่อกี้เห็นอะแต่นี่มันยิงข้างนอกมันก็นึกว่าข้างนอกยิงด้วย
แบ็ค 30 วิถ้ามึงชุบตอนนี้มันจะทัน เฮ้ยมาว่ะ เยสสวนว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิมึงมาดิ
แช่แบ็คแช่จังหวะนี้
มึงมาดิ
แย่แล้วแบ็คเจ็บมากเจ็บมากเออสวยแบ็คปั๊มยา
ไอ้เหี้ยยิงข้างหน้ายิงข้างหน้าทำไมโดนอันนั้นวะ ยิงข้างหน้าโดนกระทะเมื่อกี้ปิ๊งอ่ะไม่ได้ยินวะ
มันเอามาใส่ข้างหน้าไงแค่แต่กลยุทธ์มันปรับได้มันปรับได้
เชี่ยแม่งฉลาด กูโง่หรือพี่กูโง่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยข่าวแม่งดิมันไม่ได้อยู่บนป้อมนะมันอยู่ตรงข้างล่างนี่แหละ
ยัดแม่งดิยัดแม่งดิ
ข่าวแม่งเฮ้ย
ไหนวะ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
วันนี้จะได้ ยัดแม่งดิ ข้าขวาเอ้ยขวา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 บนป้อมมีบนป้อมมี
บนป้อมบ้าบนป้อมบ้า เฮ้ยพี่บ้าใจเย็นเด้อ
เกือบแตกเกือบแตกวะเกือบแตกวะ มันน่ะเกือบแตกมันน่ะเกือบแตกไม่เกี่ยวพี่เลยวะ มาดิมาดิมาดิมาด
จะมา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 โอเค
ิ มาดิโคโน่พี่พร้อมมาน้องไปหลังมาแบ็คเฮีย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 กวนตีนเหรออยู่นอกวงอยู่นอกวงไอ้หนุ่มบางโพ
จะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้วพี่
ดาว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 
เออนั่นแหละพี่ชุบได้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 
มีเพื่อนไหมเนี่ยไอ้เฮียมีเพื่อนไหมเนี่ย จัดแม่งดิจัดแม่งดิ จัดแม่งดิไป ตายไป
เออเออชุบก่อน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 
แบ็คมีคนมีคนไปพี่ยิงคนก่อน มันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง
เออ
เฮียมันยิงมึงเหรอ
ไม่ได้ยิงมันไม่ยิงผมขึ้นมาผมตายเลยพี่
ตายคู่ เฮีย
แม่งวงโคตรแรงเลย
ตายคู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาเจอตัวหลังถ้าไม่เจอเลยนะ
ถ้าไป ก็ตายเมื่อกี้จริงๆเราไม่น่ามาหิวตรงนี้เลย
เออไม่น่าหิวเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราก็ไม่รู้กันเนาะ
คอมบิเนชันตายวงคนต่อ คนต่อมึงคอมบิเนชันตายวงนี่ตัด ครับ
ใจเย็นใจเย็น
สั่งงานโคตร hardcore เลยทุกวันเนี้ย
โอ้ยจะตายแล้วตอนนี้จะตายแล้วโคตรเจ็บ
เราจะตายคู่งั้นเหรอ
แล้วสิตายงั้นเหรอ ไปได้ว่าไปแล้ว
ไปบ่ได้
ไปโลดเดี๋ยวไม่กลัวเลยไป
ไปใส่ มันอยู่บนหัว
อ๋อใจเย็นว่ะใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไหม
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เดี๋ยวก็ตายเองเนาะ มันคือบ่เห็น
พังตาไว้พังตาไว้
เห็นว่า
ทบเสาไว้เหยียบกับระเบิดตุ้ม นี
เอ้ยเป็นไง่ล่ะพี่ผมครับพี่ผม
ถึงกับลองโอดโอย
ลงมาหมู่บ้าน
ตายอะ
ก็
สลับฟังครับสลับฟังครับพี่น้อง
สลับก็สลับสลับสลับปุ๊บเฮ้ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยมันเห็นไม่เห็นมันเห็นมันเห็นมันเห็น อะไรอะทำอะไรอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเด็กแม่งเห็นกูได้ไงเนี่ยมึงดูยังไงวะไอ้เหี้ยฮึ เองกูสี โดดมั่วแบบ
รู้ รู้อยู่
ตรงนี้ตรงนี้แหละ ตรงนี้อ่ะ ไม่มาตรงนี้ดีกว่า
โอ้ มันจะทันเขาเหรอพี่
ทันโอ้โหมันเป็นกลยุทธ์ มันตายใจปุ๊บแล้วก็ลงมึงเข้าใจป่ะนี่มึงไม่เข้าใจในแผนการป่ะไม่เข้าใจละ
เริ่มเริ่มเท่ใช่ไหมเริ่มเท่
เลโก้บอย
เหรียญกี่เหรียญศูนย์เหรียญกระเป๋าก็ศูนย์เหมือนกัน
ขอหน่อยดิ
ศูนย์ศูนย์โอ้โหยังไม่มีเหรียญยังจะขออีก
มึงติดกูนะทั้งนั้นอ่ะเห็นป่ะ
เออติดไว้ติดไว้ก่อนเฮ้ยลีโอน่าเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ย
ที่พี่ขออ่ะ
ตัวจริงวะน่ะ
เอ้ยเอาว่ะตัว
ช่าเฮ้ยผมตัวปลอมแล้วพี่ผมคือแจ็คสเปโร่ไง
ปลอมเปล่า ชื่อใครวะ
เออ
<laughs>
มันคือใครวะ เฮ้ยรถมาพี่รถมาระวัง เฮ้ยมันไม่ใส่ skill ตัวนึงพี่
โคตรเจ็บเลยตัวรถอ่ะ ไม่ จังหวะนี้ไม่ปุ๊บตั้งไอ้วอลปั๊บยังไงตาม หายังไงหนุ่มฮะ พี่มาแล้วไงไหวเปล่า อะไรเบเบ้ จัดพี่ดิจัดพี่ทีนี้ วิ่ ชอบอ่ะ
พี่อ้อมขึ้นเขาพี่แล้วก็ไอ้ตรงป้ายสามอันนะพี่
เฮ้ย
มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นตอนนี้
เฮ้ย
คุย ไป ขึ้นเขาไป เตือเตือเดือเดือเดือ เตือเตือเตือเดือ
ตึ๊ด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 
เตือเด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 ือ เดือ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  ครับเพลงนี้เป็นเพลงของหนังเรื่องอะไรครับ
ดราก้อนบอลครับ
เฮ้ยถูกต้องครับเอาไปครับ500 ล้านบาทคุณ
โอมาแล้วครับ 8799
อ่าอ่า
กรุงไทยครับ
ครับผมทำไมมันเลขนี้วะ
เข้ายังครับ
ไอเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเอามาจำไว้ก่อน
ไม่เข้าครับไม่ ยัง
เฮ้ยมาจำไว้ก่อน500 บาทครับเดี๋ยวก็ห้าไอ้เดี๋ยวห้า
ได้ครับ 500ก็เอาครับ <laughs>
<laughs> เอาด้วยใช่ไหมเดี๋ยว
เอา
50,000 ล้านไปทีหลังครับเดี๋ยวตามไปทีหลังเสร็จกู 50,000ล้าน
โอนมาเลยครับโอนมาเลยผมจะได้เปิดให้เขาดูใน stream ครับ
เดี๋ยวผมขอให้เข้าซื้อช็อปแป๊บ
<laughs> มีเป๋าสามตัวเนี้ยอุ้ยเฮียเป็นคนวะ
โมฟ้านะพี่ตรงนั้นอะ
เอ้ยเฮียดาวว่ะ เอ้ยเฮียมีคนรักกูไอ้เชี่ยเอ้ยกูเพิ่งยิงเมื่อกี้เวน
ระวังนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เชี่ยมึงรักกูเหรอมึงอยู่ไหนวะเฮียกูเห็นหน้ามึงแล้วไอ้เฮีย
มันอยู่ไหนข้างบนหรือข้างล่าง
ตรงที่ดีดตรงที่ดีด
ตรงที่ดีดข้างบนใช่ปะ
เย็ดแม่ นี่ไงเฮียสมหน้าไอ้เฮียน้องมันรัดพี่แล้วมันก็จะดีดหนีโคตรเฮียเลยสัตว์เห็นได้วะข้างล่าง
เอาปะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเพื่อนมาแล้วเห็นเพื่อนมาแล้วกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
กำลังขึ้นไปชุบ ดาวหนึ่ง
หลังระวัง
ตายสอง
สวย
นี่ไงเป็นไงล่ะ
นี่ไงถ้าไม่ได้ผมโค้บไปพี่ตายไปแล้ว
โอ้ย ครบอะไรไรสาระ
<laughs> น่าจะอยู่เฉยๆยืนนิ่งๆไง
ต้องงั้นอยู่วะ
มีทนายกระบอกว่าตรงนั้นอ่ะ
ควรปล่อยให้พี่สายแสงคนเดียวก็จบเลยนะแบบมึงอะ
จบเลยอ่ะ
เว้ยรีวิวว่ะกระสุนเพียบ
นั่นไงเธอมาช้าไป
รู้หรือเปล่า
ตอนที่ฉันไม่มีใครแต่เธอไปอยู่ไส ไหนกูจะต่อเสียงกูลงแล้ว ขอโทษครับ
<laughs> เสร็จแล้วไอ้เฮียเรียบร้อยแล้วไอสัตว์โดนแล้วมึงอะ
เดี๋ยวหาย
<laughs> ช่วงนี้หลุดบ่อยนี่ได้ข่าว
<laughs>
<laughs> หลุดหลายวันเลยนี่เพิ่งนึกออกเหรอ
ผมลืมตัวไปไม่ใช่ผมขอโทษ
เออเถอะนะเอาเถอะนะคอนเทนต์นะ
<laughs>
เฮ้ยเราปลอดภัยแล้ววะพวกเราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมาแต่ผมเล่นเกมก่อนเถอะ <laughs> เล่นเกมรอครับผมระหว่างแคมป์
อีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยโป้พี่มันมามันมา
เฮ้ย บัวบ้านมึงไม่ใช่
มันมาอย่างนี้เลย
ว้าเบอร์
เออพี่ผมเห็นเลยมุมผมเห็นเลย
ไม่ใช่มันโดดร่มลงมาเหรอมันโดดมาไอ้ข้างบนไอ้ข้างหัวเราก่อนแล้วก็โดดลงมาอีกทีนึงหรือเปล่า
เฮ้ยผม ขอย้อนหลังแป๊บนึง
เออสอง step เปล่าสอง step เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เชี่ยไอ้นั่นมันยืนแล้วแป๊บไอ้นั่นมันยืนแล้วเห็นไหม เฮ้ยไอ้แบ็ค เอ้ามันว้ามาอีกแล้วเอ้ากูยิงข้างหน้ากูยิงข้างหน้าในตัวข้างหลังสุดยอดกูอย่างชอบเลย ดาวบนป้อมนั้นอะ อะไรของมึงเนี่ยมึงว้ามาทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ อะไรครับเนี่ย เรื่องหลอนๆใน Free Fire หลอนกาวอ่ะหมายถึงหลอนกาวอ่ะ โอ้โหตายแล้วแหละ150แบ็ค150ตัวนั้นตัวจุดอ่ะ จออยู่เฮ้ยนอนว่ะสวยตายหมด
บาเลต <laughs> เจาะมันเลยเมื่อกี้
ตึงเกิน นี่ไว้คือวันนี้ผมมีอะไรมานำเสนอพิเศษไป ผมบอกเลยว่าคุณจะตะลึง ผมมีผ้าห่มล่องหน จริง ไปแล้วนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นกูเลยแบ็คเห็นกูป่ะ
อะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อะไรไม่เห็นไอ้เนี่ยอะไรแล้วพี่ stream มัน delay
เห็นป่ะเชี่ยไม่มีใคร
เฮ้ยพี่หายไปไหนวะเฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยย่า
เชี่ยพี่มาแล้ว
ย่าเฮ้ย
เชี่ย
stream ยังไม่มาเลยพี่เมื่อกี้
โอ้ยเหี้ย
จ้าเฮ้ย
กูบอกแล้ว
พอคุม ผ้าคลุมล่องหนเหรอ
กูไปยืมโดเรมอนมาเฮีย
เฮ้ยเอาว่ะเป็นเคาน์เตอร์ไม้ไผ่ปะ
มีแต่
ไหนไหนไหนอยากเห็นอยากเห็นพังไปแล้วเหรออ๋อ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนฟังแล้วหมดทาง
เอ้ยเชี่ยพอคุมล่องหนว่ะเฮ้ย
สวัสดีจ้าไทยเวียง
เสียงไหม
เชียงราย
สายเลียง
ซีโต๊ดหนึ่งโต๊ดเอียว
11ไฮโลจ่ายปะ
<laughs> ต้องไบรท์เขาเรียกว่าการแบบผ่อนคลายสมองไงใช่ปะ ทำให้เราแบบ สามารถแบบไม่เครียดไงกับเกมไงเกมมันเครียดไง เล่นเกมซ้ำๆเดิมๆทุกวันมันเครียดไง
อะไรวะ คือ
อ่ะ
เกลียดมาก
<laughs>
พี่ผมอกหักว่ะบอกแฟนก็ไม่ได้ ผมว่าทางไงพี่อกหักว่ะ
มึงควร
บอกแฟนก็ไม่ได้
ไปบอกแฟนอีกคนนึงที่เขาบอกได้
อ๋อแฟนในคนนึงได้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 
มึง ไปบอกแฟนของมึงอีกคนนึงอะแฟนของมึงอะที่เขามีแฟนอยู่แล้ว
ได้ได้ อ๋อได้ได้ได้โอ้แม่งซับซ้อนว่ะ
กิ๊กเขาไปบอกกิ๊กเขาอะ
อ๋อโอเคเขา
มึงอะกิ๊กเดียวมึงอะกิ๊ก
<laughs> วางตัวเอง
ให้บอกแฟนเขาอะมึงอะเป็นกิ๊กมึงไปบอกแฟนเขาโอเคป่ะ
ผมจะรอดกลับมาแล้วพี่
แล้วคนดูเหงาป่ะ
มาละ
พร้อมกันเลยไปเอาไอติมมากินด้วยโคตรอร่อย
สุดยอดไปเลย
เคยกินป่ะไอติมอ่ะ เคยป่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เคยกินไหมไอติมมะขามอ่ะ
ไม่เคยเลยครับ
อ้าว อร่อยป่ะแบ๊ก
จริงเลยพี่กินยั่วเขาอีกแล้ว
มันไงมันแบบสตรอเบอรี่แบบตัดกับความมัน
อยู่ในตู้เย็นผมเต็มเลย ไอติมอะ
ดีโดนะ
ฮะอะไรนะ
ดีโด
ดิวดิวโดดิวโด
มันจะไม่เย็นเหรอเวลาเสียบเข้าไป
<laughs> ไอ้ ก็เชื่ออีกที พี่เคยกินไหมไอ้ที่เขาแบบว่าอันไม้ละ1 บาท2 บาทอะไอ้ที่เป็นกลมๆอะใส่
อ่า
ลูกชิ้นอะแล้วเขาก็แบบว่าแกรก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 หมุนหมุนเป็นวงกลมอะ
อ่า
อันนั้นอร่อย
ไม่เคยกินอ่ะ
อ๋อทำหอกอะไรอะแต่รู้จักใช่ไหม
เคยกินอยู่
โอ้
สมัย
ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ฆ่าพี่ก็บุญแล้วเนี่ย
มาเอามาเดี๋ยวมา
สรุปใครจะให้ใคร
เอามา
เอาไปเลย3 เหรียญ
เสร็จกูไปแลกของแป๊บไอ้เหี้ยแลกหมดแม่ง
อืมใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ เฮ้ยมันจะอ้อมหลังเราพี่นี่เดี๋ยวผมปล่อยละโดนผมหมดละ
โอ้ยเหี้ยเช็คตี้เดียวใช้สี่ลำไอ้สัตว์สุดยอด
นี่ไงมันอยู่ตรงแรกเลยพี่
จัดแม่งดิ
เฮ้ยใจเย็นดักมันเข้าวงได้พี่ดักวงได้ดักวงได้ จะแตกแล้วไอตัวข้างบนจะแตก
ดาวหนึ่ง แตกสอง
โอเคกูอดได้คิวอีกแล้ว
<laughs> เยี่ยโคตรชอบเลยว่ะเยี่ย
เบื่อ
อะไรวะเนี่ยมันเยี่ยมจริงๆเลยขอแบบนี้อีกนะน้องสายนะขอแบบนี้อีก
ครับ
เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยวงอยู่นั่นนะอ้อมเดี๋ยวครับ
มีคนอยู่บ้านแอลว่าน่ะมันมีไอ้วอลมึงเห็นปะ
มียังไงมีไงก็ผมเนี่ยแหละยิงมัน
สายไม่ขวามีนี่
ขวาไงก็ขวาไง
เฮ้ยเสร็จกู
โอ้ บอได้คิวอีกแล้วครับยิงไปนัดนึงก็บ่ตายเนาะเมื่อกี้โอ้ย
<laughs> ยึดบ้านดีไหมไม่ดีป่ะอยู่ข้างบนดีกว่า
ไปบ้านดีกว่าบ้านไปบ้านดีกว่าไหมยังไงเราก็ต้องลงไปอ่ะข้างบนอ่ะผมไปละ
อยู่ข้างบนนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่มี skill
เลือด มันแตกต่างกันจริงๆเลย
มาบ้านดีกว่าพี่
อัพแม่งเลยจบ นี่อยู่กับเราจบ
โอเคผมไม่ไปละบ้านละ
อยู่นี่แหละ
เอ้ยผมว่าอยู่บนสะพานก็ได้อย่างเงี้ย
ไม่แล้วตอนโดดเราจะไม่เสียเปรียบหรอแบ็คกูกลัวแบบเอ้ยพี่ผมยังระเบิดเด้งตัวเองเอ้ยชิบหายแล้วอะไรประมาณนี้
ธรรมดาน้อง อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้โอ้ยแม่งบ่นชิบหายเลยพี่กูโอ้ยเนาะแสดงว่าอยู่ฝั่งนู้นน่าอยู่ฝั่งนู้นหมดแหละผมว่า
มีคนข้างบนมันแคมป์ มีตัวแคมป์มีตัวแคมป์ มันไม่มีของเลยเดี๋ยวกูไปจัดแม่งเอง
เฮ้ยไปทำไมเลยเฮ้ยอย่าไม่ต้องไป
อย่าห้ามอย่าห้ามอย่าข้ามพี่น้องเลือดพี่มันร้อน
ไม่ผมไปด้วยหมายถึงไม่ให้ไปคนเดียวไปผมไปด้วยผมอยากได้คิวอ้าวตายพี่กูตาย
ขวา มาโดนวงมาโดนวง
เฮ้ยพี่จะตายแล้วจะตายแล้วเจ็บมากเจ็บมากพี่เออนั่นแหละ
ได้ปะเนี่ยแบ็คไม่ได้ไม่ได้วงแรงจัดวงแรงจัดได้ก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์วงแรงมากแบ็ค
ได้ได้ ทำไมไอ้คนมาก่อนไม่ตายวะทำไมคนมาหลังแล้วอยู่ข้างหลังตายวะ
มึงยัง <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะโอ้โห เหลือตัวเดียวเหลือตัวแคมป์อ่ะเหลือตัวแคมป์อ่ะตัวที่ไม่มีของอ่ะแบ็ค
แคมป์ตรงไหนมันแคมป์ตรงไหนแคมป์ตรงไหนต้อง
มันแคมป์แล้วมันลงมามันลงมาโซนข้างล่างเนี่ยนี่
เอาลงมามันมีของแล้วมีของแล้วเฮ้ย
ไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นด้วย ไม่มีหิวอีกอ้าวสวยดิมีโคโน่โคโน่ไม่มีอีกอ้าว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 มันไม่มีของเลยไม่มีของเลยไม่มีของเลย
มันลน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  เอ้ยมันลนมันลนมันลนมันมีไอ้วอมีไอ้วอ
ทีหนึ่งครับทีหนึ่งไอ้คนห้าวไม่ตายไอ้คนไม่ห้าวเสือกตายครับ
ตายไปครับตายไปครับ
โอ้ การเสียสละ อียังไงล่ะมีหรือเปล่า
มี
มีไหมพี่วินมีเปล่าพี่วินนี่ท่าเนี้ยมีเปล่าพี่ นี่ท่านี้มีเปล่าเนี่ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยมีเปล่าเนี่ยท่าเนี้ยท่าเนี้ย
ถ้ามึงไม่หยุดกูจะเอาปืนเคาะหัวมึงอะ
ขอโทษเต้นกัน
เห็นพี่เสือกูเปล่าไม่ได้แดกเนื้อคนมานานแล้วนะอยากโดนแล่วะมึงอะ โคมนะกูบอกเลยโคมนะกูบอกเลย
ขอโทษ บินหนีด้วยนี่เป็นไงผมเตะใส่เนี่ยเป็นไงกลัวยังกลัวยังฮะไอเสือเป็นไง เสือน้อย นี่ไงนี่จะมาปั้นแบบว่าเป็นลูกบาสแบบนี้เลยโอ้โหมันกลัวแล้วมันกลัวละ เสือพี่กลัวผมละ
เออ
ครับ
เหมือนพี่แบ็คเล่นคนเดียว มาเล่นอยู่คนเดียวเมื่อกี้
เล่นอยู่คนเดียวอะไม่มีใครสนใจอะ
เหงา โสดครับน้องชายผมโสดครับ
โสดใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs>
โสดครับโสดครับโสดครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับดัก stream แม่งเลยเดี๋ยวกูจะดัก stream มึงคืนอ่ะ ใครจะดัก stream กูดักคืนอ่ะเอาดิ
ดัก stream แม่งเลยเอ้าหายไปไหนแล้ววะ
เอาโดนแบน
เอ้า อะไรวะ
ระวังไว้นะครับใครที่แบบเอ้ยขู่ดัก stream ผมหรืออะไรเงี้ยโดนแบนนะครับแอดมินกูโหดจัดอะส่งสติกเกอร์ยังไม่ได้มึงคิดดูดิ <laughs> กูยังไม่ได้บอกเลยว่าส่งสติกเกอร์ได้นะครับไอ้ผู้สนับสนุนอะหรือไม่ใช่ผู้สนับสนุนก็ส่งได้แต่จะส่งรัวๆก็พอ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ไม่ได้บอกอะไรหรอกแค่
นี่มึงเพิ่มกำลังใจให้กับไอ้นี่ดิให้แอดมินดิแอดมินมีกำลังใจทำงานเลยช่วงนี้
แอดมิน สู้ๆนะครับผู้ชายแอดมินผู้ชายไปปะแอดมินผู้ชายไปแกตีนผู้หญิงอะผู้หญิง
ผู้หญิงดิ ผู้หญิงเต็มเลย
สู้ๆนะครับตั้งใจทำงานนะครับ
กูคัดมาให้มึงโดยเฉพาะเลยอ่ะ
ตั้งใจทำงานนะครับจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
รักทุกคน
สอบวะต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องสูตรอย่างนี้ดิวะทำงานไง
ใช่ทำงานไงอ่ะโถ
<laughs> ทำงานนี่ทำงานนี่อะไร
แอดมินคนไหนเหนื่อยๆนะครับทักมาได้นะครับแต่อย่าทักกูนะทักพี่วินทัก
<laughs>
<laughs> แม่งทักผมมาเมียตอบไม่จบนะ <laughs> สู้ๆนะครับตั้งใจทำงานนะครับจุ๊บๆไปเล่นเกมต่อ
มึงบอกกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าเพื่อให้เขามีกำลังใจไงบอกจุ๊บๆหนึ่งครั้งเขาอาจจะแบบว่าลอยไป1 ปี
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผู้หญิงใน stream บอกขอเป็นแอดมินหน่อยพี่
ไอ้เหี้ย ปูมาอย่างงี้หาแอดมินเพิ่มเอ้ยไอ้เหี้ยวิธีเสกแอดมิน spawn แอดมิน
<laughs> สปอนแอดมิน
<laughs> วิธี spawn แอดมินใหม่ไอ้เหี้ยวะ
โคตรเท่
ต้องงี้เดี๋ยวว่าแบ็ค
ก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> แบ็คไอ้วอ ปั๊บ
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าสองตัวเลยสองตัวเลย
ก็มาดิก็มาดิกูไม่ได้กลัวหรอก
เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
มันมาแล้วพี่มาแล้ว
เอาดิ มาดิไอสัตว์มึงมาคนเดียวเหรอบ้าปะเนี่ย
มาดิ มึงมาดิมาดิ
คิดอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน ไปอยู่ลงรถมันอยู่ลงรถ
นี่ไงไงมาดิมาดิ ผมว่าวิ่งหนีแล้วพี่ วิ่งหนีแล้วน้องวิ่งหนีแล้ว
ยาวแล้วมันยาวแล้วเรียนแล้วนะ
ไปเลย
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโคโน่แล้วเสียโคโน่แล้ว
เอ้าเสียโคโน่แล้วทำไมติ๊กมันยังอยู่มันอยู่ทางซ้ายวะ
น่าจะหลบหินมั้ง
ฮ่า ฮ่ามึงยิงกูเหรอพี่มาพี่มาพี่ยิงหลังได้
เสร็จกูอีกคน
แค่นั้นแหละฮ่าฮ่า
เฮ้ยกูได้ไลค์มึงได้ไลค์ปะกูได้2ไลค์
ไม่ได้ไม่ได้สักไลค์ มันไม่ได้ดูผมอะ
โอ้โทษทีโทษทีพี่ดังไงพี่ดังเกินไงมึงไม่ได้อะไรหรอกมึงอะ
พี่ยิงมันไงมันยิงมันไงมันบอกกดไลค์ไปก่อนไอ้แค่นี้มันเจอกูมันบอกเงี้ย
โอ้ <laughs> ไม่ใช่ละ
เอากดไลค์ผมยิงไปแล้ว <laughs> มันกดไลค์ผมอะพี่ชายแต่ไลค์เดียวอะ
เฮียมึงเจอกูคนบอก
ไลค์เดียวอะโทษทีแค้นคนเดียว นี่เห็นไหมตาดำเลยเห็นไหมมีแพนด้า
ไม่เห็น
นี่ไงเห็นยังเนี่ย ไม่เห็นให้ดูต่อ
เฮียทำร้ายสัตว์ไอ้สัตว์
นี่
เอาทำเป็นกระเป๋าเฮียเอามาทั้งตัวด้วย
เชี่ยมันก็ลงทุนเนาะ
มึงเรียบร้อยมึงดราม่าแล้วมึงเอาแพนด้ามาเอาไส้ออก เฮียมึงทำไปได้ไงวะ
มัน ไม่นึกเลยว่าไม่ใช่ปัญญาอ่อนขนาดนี้
มึงทำไปได้ไงอะฮะทำไมมึงทำอย่างนั้น
เออครับอะไรไงวะผมซื้อมา
อ๋อ
ผมสงสารไงผมสงสารเลยพี่อย่าเพิ่งฆ่าเขาเลยนะพี่อันนี้ยังไม่ตายนะพี่
มันยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย ยังไม่ตายผมแบบว่ามาสะพายเฉยเอ้ยได้ปกติกิน
ตอนนี้กินไผ่กินอะไรปกตินะ
อย่างอื่นก็ได้กินอย่างอื่นกินอย่างอื่น
กินไผ่อย่างเดียว <laughs> ไม่ได้เหรอกินตีนตัวนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้กินไผ่ไม่ได้ไอ้ตัวนี้ไม่กิน
โอ้ก็ได้กินหน่อไม้ก็ได้
ได้อันนี้ได้อยู่
เดี๋ยวก็โตไปเป็นไผ่อยู่ดี
<laughs>
เมื่อต่อไม่รู้ไม่มีใครรู้รู้แค่เราสองคนไหมจริงๆ
เอาเรื่องสักวันนะดีนะดีนะ
มันไม่รู้มันไม่ตัดลงหรอกเชื่อกูดิ
กับเพื่อนผมทั้งห้อง
แต่เพื่อนมึงรู้ใช่ปะ
โอ้โหรู้ไอ้เหี้ยเอฟเตัวดีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โด่งดังแล้วนี่ช่วงนี้เขาเป็นไงบ้างเขาทักมาหาปะ
ก็
ช่วงที่กำลังดังกระชอน หรือว่าแบบล่าสุดอะล่าสุดแบบคุยกับเขาตอนไหน
ล่าสุดก็ happy birthday เฉยๆจบแค่นั้นแหละ
หรือไง
happy birthday กันต่างคนต่าง
อ๋อ
happy birthday ก็แยกย้ายจบ
เขารู้สึกยินดีมึงปะที่มึงไอ้ ดังกระชอนไปทั่วไทยอะ
ไม่
<laughs> ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วกันนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่คนนี้โอ้ยเชี่ยอย่าพูดถึงดิคนในทีมแม่งรู้นอกกันนี้
<laughs> อะไรเหี้ยเพื่อนหรือเปล่าแสดงความยินดีอะไรอ่ะ
อะไรแม่งกู เคิมแล้วกู
<laughs> คนต่อรู้ละตอนนี้คือเริ่มเดาออกละโอเคคนต่อเอาช็อตนี้ลงได้เลย <laughs> จ่ายมาดิ จ่ายค่าช็อตนี่ดิ
แต่คนนี้เขาไม่ได้คบเพราะตังค์คบเพราะอะไรเขาคบเพราะแบบรักไงแต่นะแค่นั้นแหละเขาเป็นคนดีจบไงไงไง
เอาแล้วเข้าล็อกแล้ว
เขาหลอกแล้ว
ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออก
<laughs>
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับดูทรงไม่จริงจังแต่บอกดังๆรักจริงๆเฮ้ยเย็ดเอาวะ
เอาว่ะ
โคตรตึงโคตรตึงนะ
อะไรวะ เล่นเล่นมาก่อนเล่นมาก่อน
เล่นไปก่อนแล้วเอาไปก่อนมีอะไรแบบเล่นก็เล่นไปก่อน
คนละหนึ่งคำคมมาพี่แบ็คเกี่ยวกับพี่แบ็คหล่อนะคำคมอะแต่ละคนอะเอามาเลยใครไม่เกี่ยวกับพี่แบ็คกูแบน
เฮียไม่เอาดีกว่า ปิดเม้นต์นี่เฮียปิดเม้นต์ละ
<laughs>
<laughs> ไม่ให้คอมเมนต์ละ
แบบคนที่หล่อที่สุดคือพี่แบ็คนั่นเองอะไรเงี้ยเออเนี่ยคำคมไม่โคตรจองคล้องจองอะไรพี่
<laughs> เหมือนให้เขา
ไอพี่ มันหน้าผมมันหน้าผมเปลี่ยนรูปทรง พี่ดู
อะไรอ่ะ
มันหน้าผม อ้าวไม่เล่นอ่ะ
<laughs>
เป็นปกติละผมแลกปสามละ
มัน เหงาอ่ะเหี้ยเหงาจัดเลยช่วงเนี้ย <laughs> ไม่แบบไม่มีใครคุยด้วยอ่ะไม่มีใครเล่นด้วยอะไรเงี้ยแบบ
เออ
<laughs> ในประโยชน์
เอาสาวแบบน่ารักเลยนะพี่แบ็คใจใช่ใช่
หมายถึงแบบไม่ใช่ไอเนี้ยสาวดูแล
ไม่ใช่ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวอาสาวดูแล
ตัวมันเป็นเลยอ่ะ
<laughs> น่าสนใจนะเอาสักคนไหม
หืมคนเดียวไม่น้อยไป
<laughs>
4-5 คนอะไรเงี้ย
เมียไม่รู้พี่เมียไม่รู้ถึงเราลงอ่างเมียก็ไม่รู้เราไปสองคนไง นั่นน่ะ
เออวะไอ้เหี้ยบอกไปทำงานก็จบละ โอเค
เอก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 มาดิเฮ้ย
นี่ไงมันนี่ไงไอ้ตัวนี้แหละ อุ้ยเจ็บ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 แบ็คดันเลยดันเลยเจ็บมากเจ็บมาก ดับแนวจังหวะนี้กูบอกเลยดับแนวแน่นอน เฮ้ยโคโน่ไอ้สัตว์โคโน่ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเหี้ยเลย
พี่ระวังพี่ระวัง
โอ้ยแมงเอ้ยซ้ำกูด้วยซ้ำกูด้วยโอ้ยโคโน่เนาะ เออไอ้สัตว์มีเหรียญอยู่มั้งเรียบร้อยเหี้ย
ไปเอาของคืนไป
เหี้ยอะไรวะนะเอ้ยแม่คน เพิ่งลงจากเขาเพิ่งลงจากเขานั่น
ไม่มีไม่มีหัวไม่มีหัวเฮ้ยพี่เตรียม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 
กูเจอ AW ครับจังหวะนี้ มันวิ่งขึ้นแล้วมันวิ่งขึ้นแล้ว
มีขึ้นเหรอ แตก
สวยเฮียกูเจอ
เราคุมครับ
AW
ที่นี่เราคุมครับ
เฮียกูได้ AW ไอ้สัตว์
ไม่ได้รีวิวเฉยเลยเหรอ
เออกูลงมาแล้วได้ AW กับคาเมื่อกี้
เชี่ย
สุดยอดเลย
กระสุนเต็มเลยพี่กระสุนที่มันทิ้งอ่ะเต็มเลย
ก็ โอ้ได้ศพแล้วก็พอแล้วไอ้เหี้ย60 นัดเอาง่ายๆคือลงมาแล้วคุ้มเลย กูตายได้หลายรอบดีกว่า
ใจเย็น
<laughs> จะได้เกาะวะเอาไปหาเอ้ยรถมา
ไปที่อื่นนี่เราไปที่อื่นเราไปที่อื่นก็ได้พี่
นี่ไงไอ้สัตว์ มาดิไอ้สัตว์มาดิ ย่อ กูไม่ย่อกูไม่ย่อกูไม่ย่อ ไม่ให้ดัก stream โว้ยไม่ให้ดัก stream
เนี่ยเขาก็รู้อะว่าเราอยู่ไหนอ่ะแบบ
ไม่ให้ดัก stream ดูดิ
เจอเราแล้วปิด stream ไปเลยแล้วไม่ต้องเจอกัน
โอ้ยแบ็คใครมาอีกไม่รู้อ่ะเพื่อนมันหรือเปล่าไม่รู้
เพื่อนมันไงพี่ไอ้ยอยากรักผมมีตัวนึง
ผมไม่รู้แบ็คจะรอดหรือเปล่านะถ้ากูพูดเอ้ย ย่า
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วอย่าพึ่งปั๊มอย่าพึ่งปั๊มมันมาอยู่แล้วพี่มันดักมันรู้
ปั๊มยาปั๊มยาดิปั๊มยาปั๊มยาก่อนเผื่อมีคน ไม่มาไม่มาไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
เออช่างแม่ง
รายงานก่อน
ชุบพี่ก่อน
โกง
<laughs> รายงานกับผี เพื่อ
<laughs> รายงานไปแล้วรายงานไปแล้วมึงโกงมึงไม่ปั๊มยามึงเกรียนเกินนี่มึงยิงคนไม่ปั๊มยาเนี่ยกูงงเลยโปรแล้วแหละแบบเนี้ยถ้ามันกูร้อยใจกูโดดลงสลิงนะเมื่อกี้
เออว่ะน่าจะ
<laughs> รายงานเหรอนี่
ทำอย่างนั้นว่ะ เฮ้ยพี่คน แตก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 เลยแตกเลยทำไมเขาชอบแยกเดี่ยววะ
<laughs> นี่ไง
เฮ้ย
แยกวงไง
อ๋อแบบดังแล้วแยกวงอะไรอย่างงี้ป่ะ
เอออยากดังแล้วไปละกูอะไรเงี้ย
อ๋อดังแล้วอ๋อโอเค
เหมือนฟาร์มเสร็จไงฟาร์มเสร็จปุ๊บก็แยกเลย เฮ้ยเหี้ยข้างบน
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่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 
เขา หายละเดี๋ยวไอ้จ้ามึงรู้ได้ไงอ้าวจ้าพี่อยากขังผมดิ
ไม่ยังอยู่ข้างบนบอกวะไอสัตว์ไม่รู้อ่ะ
มันวิ่งมาเฮ้ยมันวิ่งมา น็อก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 ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกหนึ่งพี่ชุบได้ชุบได้พี่ไม่โดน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 
อ้าว การคู่ เชี่ยแบ็คแบ็คแย่แล้ววงเอ้ย
เออไปไปพี่ไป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 
เอาตายเหรอ
ตายวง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 โอเคโอเคเข้าไปเข้าไปนะ รอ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 นั่นไงโอ้โหพี่ผมไหมครับพี่ผมไหมครับ
อุ้ยเฮีย บ้าแล้วแบ็ค แย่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 จัดเลยแย่จัดเลยแย่จัดเลย
เออ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกวงอยู่ฝ่ายตรงข้ามนู่นโอ้โหยิงแม่งเลยพี่ไหนๆก็จะตายแล้ว
เออ
เออนั่นแหละ
นี่ไอ้สัตว์เอาดิ
ไป
เฮีย
ไปโคตรตึงโคตรฮอตโคตรสุดตายวง
เอาดิ เอาดิ มึงเอาเหรอ มึงทำกับใครไว้ไอ้สัตว์มึงอะเป็นศพสิกูเก็บไอ้สัตว์
เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะพี่ผมครับพี่ผมครับ ถ้าพี่ได้ที่หนึ่งพี่ก็จะได้ที่หนึ่ง
นี่ให้ความหวังดิ ขอยาก่อน สวย
<laughs> ไม่ได้ให้อะไรหรอก
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยย่าอุ้ยดีนะมันยิงไม่เจ็บ
เห็นวะไม่เห็นวะโอ้ยเนี่ยน่ขวาขวา อุ้ยไอ้นี่ระดับ stream กูไอ้สัสได้กูเห็นแล้วกูเจอตัวแล้วไอ้เหี้ยดัก stream กูเหรอ มาดิไอ้น้องมาดิ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน อะไรครับอะไรมาดิมาดิมาดิดิ ได้หมดได้หมด อ้าวได้เสมอ โอ้ยยัดแม่เอ้ยโอ้ยยัดแม่เอ้ยเหี้ยคนเยอะชิบหาย
เอา ใจเย็นไว้
เหี้ย เด็กเชี่ยไม่ดัก stream นะครับ
เออใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ขี่รถมาหาเลยแล้วยอย
เขาทำให้ผมเสียจังหวะเว้ยกูอยากเล่นปกติกูอยากเหมือนคนทั่วไปอ่ะกูอยากเป็นคนทั่วไปอ่ะให้กูเล่นปกติเออมึงต้องมารักกูไม่ต้องมาชอบกูไอ้สัตว์ไม่ต้องมาดักกู อย่างแรงรถก็มาดิเฮีย จะไปท้าทายมันดิ
ใจเย็นไว้ใจเย็น สมควรแล้วที่โดนหนักอะ
<laughs>